สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่ในเกม Creature of Sonaria คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะของปี สองพันยี่สิบหก เลย ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในทุกๆวันเสาร์เนี่ยเราก็จะมารีวิว Creature ตัวใหม่กันแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Creature ตัวนี้นะครับเป็น Creature ตัวแรกของปี สองพันยี่สิบหก เลยก็ว่าได้นะอ้อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตกิจกรรม Winter Event ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งใน week นี้ก็เป็น week ที่ สี่ แล้วนั่นเอง เราก็จะมีระยะเวลานะครับในการเล่น Winter Event เนี่ยอีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ด้วยกันนะครับซึ่งก็จะถูกนำออกไปในวันเสาร์หน้านั่นเอง และบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ที่เรามารีวิวกันในวันนี้นะครับเป็น Creature ของกิจกรรม Winter Event หรือเปล่า ผมต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Creature ตัวนี้นะไม่ได้เป็น Creature ของกิจกรรม Winter Event แต่อย่างไรนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยเป็น Creature ที่อัปเดตเข้ามาในหมวดหมู่ของ Monthly Mission Creature นั่นเองเป็น Creature ประจำเดือนมกราคมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ โดยชื่อของเจ้า Creature ตัวนี้นะมีชื่อว่าเจ้า Rusrin นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะเรามารีวิวมาดูรายละเอียด พร้อมกับวิธีการในการได้รับของเจ้า Creature ตัวนี้ไปพร้อมกัน แต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะไปดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิว Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เป็น Creature ที่อยู่ในหมวดหมู่ของ Monthly Mission Special นั่นเอง โดยชื่อของเจ้า Creature ตัวนี้นะมีชื่อว่าเจ้า Rusrin นะครับเพื่อนๆโดยวิธีการในการได้รับเจ้า Rusrin เนี่ยเราสามารถรับได้จากการทำภารกิจ Monthly Mission หรือว่าภารกิจรายเดือนของเดือนมกราคมนั่นเอง โดยเข้าไปที่อา Mission ทางนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดไปที่ Time Mission ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเจอกับ Monthly Mission ที่มีของรางวัลนะครับเป็นน็อกไทวอลแล้วก็เจ้า Rusrin นั่นเอง ซึ่งเรานะสามารถเลือกของรางวัลได้นะครับเพื่อนๆว่าจะเอาของรางวัลเป็นเจ้า Rusrin หรือว่าเป็นเจ้าน็อกไทวอลทางนี้นั่นเองนะก็สามารถกดที่อาลูกศรตรงนี้ได้เลยนะครับโดยภารกิจเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ ภารกิจ ซึ่งเอาวิธีการทำเนี่ยผมพูดไปบ่อยมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่แบบยังไม่ทราบวิธีการทำเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปดูวิธีการทำภารกิจ Monthly Mission นะของ Creature ประจำเดือนตัวก่อนๆหน้านี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยภารกิจมันเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับเพื่อนๆก็มี สี่ ภารกิจนี้นะครับก็ทำไม่ยากนะ แต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียว ดังนั้นนะเพื่อนๆท่านไหนที่ขี้เกียจมานั่งทำภารกิจ หรือว่าไม่มีเวลามานั่งทำภารกิจจริงๆเนี่ยแล้วอยากได้เจ้า Rusrin ไปครอบครองนะเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Rusrin ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X กันได้นะครับตอนนี้ทางเรานะมีเจ้า Rusrin พร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้นะครับอยากลองเล่นเจ้า Rusrin นะก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือเข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็สามารถกดส่งข้อความเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะเราไปดูกันที่ค่า stat ของเจ้า Rusrin กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Rusrin นะจะมีค่า เอช พี นะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แต้มนะ damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสิบห้า ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับจากร่าง baby หรือว่าร่างเด็กสุดเลยเนี่ยนะครับไปจนถึงร่าง full grown นะจะอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด ในการวิ่งนะอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับซึ่งเจ้า Rusrin เนี่ยจะเป็น creature ประเภทพื้นดิน หรือว่า creature ประเภท land นะครับแล้วก็จัดได้ว่าเป็นสาย omnivore หรือว่ากินได้ทั้งเนื้อและก็พืชเลยนะครับแล้วก็จะเป็น creature ที่จัดได้ว่าอยู่ใน tier สามหรือว่าระดับ medium เท่านั้นนะครับเพื่อนๆซึ่งประวัติความเป็นมาของเจ้า Rusrin นะเขาบอกว่า Rusrin เนี่ยเป็นสัตว์หากินที่ชอบหลบซ่อนนะเพื่อนๆแล้วก็มีความสามารถในการพรางตัวที่เก่งมากๆเลยซึ่งพวกมันเนี่ยมักจะออกหากินนะครับในช่วงฤดูหนาวนะโดยอาหารของพวกมันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกพืชนะครับเพื่อนๆแล้วก็หญ้าต่างๆนั่นเองรวมไปถึงซากพืชซากสัตว์เนี่ยเจ้า Rusrin ก็สามารถกินเป็นอาหารได้โดยเช่นเดียวกัน ซึ่งลักษณะร่างกายของพวกมันเนี่ยนะครับมีจุดเด่นก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ด้านหลังเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็นมอสหรือว่าหญ้าขึ้นอยู่นะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยใช้ในการพรางตัวแล้วก็หลบซ่อนจากนักล่าต่างๆ ได้ดีเยี่ยมกันเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Rusrin ที่ทางเกมนะครับเขาได้เขียนเอาไว้ เราไปดูกันที่ความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Rusrin กันบ้างดีกว่านะเพื่อนๆซึ่งความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Rusrin เนี่ยก็คือเพศผู้นะครับจะมีเป็นเหมือนกับเถาวัลย์นะขึ้นมาตรงบริเวณเขาทางด้านหลังนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะส่วนเพศเมียเนี่ยจะมีเถาวัลย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเถาวัลย์เนี่ยจะย้ายมาอยู่ทางด้านหน้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นความแตกต่างเล็กๆของเจ้า Rusrin นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรานะนำเจ้า Rusrin หรือว่าเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้นะครับเข้าไปเล่นในเกมกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถนะครับแล้วก็ gameplay ต่างๆของเจ้า Rusrin นะครับเพื่อนๆว่าจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับและตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับเจ้า Rusrin เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะก็คือเจ้า Rusrin ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพิ่งแบบว่าคลอดออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Rusrin ในร่างวัยเด็กเนี่ยต้องบอกว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวที่เล็กจิ๋วมากๆเลย ซึ่งดูไปดูมาแล้วนะเจ้า Rusrin เนี่ยมันเป็น creature ที่มีลักษณะค่อนข้างคล้ายหนูมากๆเลยนะแต่ว่ามีหน้าตาที่น่ารักน่าชังมากๆเลยนะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าเจ้า Rusrin เนี่ยจะเป็น creature ที่มีลักษณะคล้ายกับหนูมากๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วเจ้า Rusrin เนี่ยถูกถอดแบบหรือว่าถูกออกแบบมานะครับจากโอพอซัมนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งโอพอซัมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นสัตว์ตระกูลไหนนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับหนูนี่แหละแต่ว่าจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่ามากๆเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเขาบอกว่าเจ้า Rusrin เนี่ยเป็น creature นะครับประเภทโอพอซัมเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าลักษณะร่างกายแล้วก็พฤติกรรมต่างๆของเจ้า Rusrin เนี่ยก็เป็น creature ที่ถูกถอดแบบมาจากโอพอซัมเลยแบบเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ถูกออกแบบใหม่นะให้มีความแฟนตาซีความสวยงามความน่ารักนะครับตามสไตล์ของ Creature of Sonaria มานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งจุดเด่นของเจ้า Rusrin นะครับเพื่อนๆด้วยความที่มันมีขนาดตัวเล็กจิ๋วนะครับเพื่อนๆในร่างวัยเด็กนี้ทำให้เจ้า Rusrin เนี่ยเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมคล่องแคล่วว่องไว มากๆเลยนะเพื่อนๆด้วยความที่เป็น creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆ tier ก็ค่อนข้างต่ำแต่ว่าไม่ก็ไม่ต่ำขนาดนั้นนะเพราะว่าเจ้า Rusrin เนี่ยมันเป็น creature ที่อยู่ใน tier สามก็ถือว่าเป็น creature ที่อยู่ในระดับกลางแล้วกันนะครับเพื่อนๆและก็ยังมีความสามารถประเภท passive effect นะเพื่อนๆที่น่าสนใจมากๆแถมในร่างวัยเด็กนี้นะยังมีความสามารถประเภท active ability นะถึงสามความสามารถให้เลือกใช้ได้เลยนะซึ่งทั้งสามความสามารถนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ส่วนใหญ่สิต้องบอกว่าทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Rusrin น่ะสามารถเอาตัวรอดในร่างวัยเด็กหรือว่าในช่วงวัยเด็กเนี่ยได้ง่ายแล้วก็เล่นได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวโดยความสามารถในการกดใช้ของเจ้า Rusrin ในร่างวัยเด็กนี้นะครับก็จะมีความสามารถในการสร้างโพรงนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Rusrin น่ะสามารถสร้างโพรงขึ้นมาแล้วก็เข้าไปอาศัยอยู่ในโพรงของมันได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีความสามารถ invisibility หรือว่าความสามารถในการพรางตัวอีกด้วยซึ่งความสามารถนี้ก็จะทำให้เจ้า Rusrin เนี่ยสามารถหลบซ่อนจากนักล่าต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและอีกทางเจ้า Rusrin เนี่ยยังมีความสามารถ passive effect หรือว่าความสามารถติดตัวต่างๆที่ทำให้เจ้า Rusrin เนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆและอีกทางเจ้า Rusrin เนี่ยก็ยังเป็น creature ประเภท omnivore หรือว่า creature ที่สามารถทานได้ทั้งเนื้อและก็พืชผักเลยนะครับเพื่อนๆทำให้แหล่งอาหารของเจ้า Rusrin เนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Rusrin เนี่ยก็ถือว่าเป็น creature ที่เอาตัวรอดและก็เล่นได้ง่ายมากๆในช่วงวัยเด็กนี้นะครับใครที่แบบว่าเป็น solo player นะครับไม่มีฝูงไม่มีกลุ่มเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหยิบเจ้า Rusrin มาเล่นได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่ต้องหาอาหารหรือว่าล่าเหยื่อด้วยตัวเองเลยก็ได้นะครับแหล่งอาหารของมันเนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะและที่สำคัญก็คือในร่างวัยเด็กเนี่ยมันปราดเปรียวนะครับตกเป็นเหยื่อหรือว่าตกเป็นเป้าได้ค่อนข้างยากนะมีนักล่าน้อยตัวมากๆที่จะตามเจ้า Rusrin ไปได้นะครับเพื่อนๆทำให้เจ้า Rusrin หรือว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆผู้เล่นเก่าที่ต้องการ creature เล่นง่ายๆชิวๆอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรานะไปดูเจ้า Rusrin ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะเท่ขึ้นดูน่าสนใจนะครับหรือว่าจะน่ารักขึ้นแค่ไหนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือเจ้า Rusrin ในร่างโตเต็มวัยนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าขนาดตัวเนี่ยใหญ่ขึ้นกว่าในร่างวัยเด็กเยอะพอสมควรนะครับซึ่งในร่างโตเต็มวัยนี้นะครับเพื่อนๆลักษณะเด่นของเจ้า Rusrin เลยนะก็คือเขาทางด้านหัวของเจ้า Rusrin นะครับเพื่อนๆที่จะเพิ่มขึ้นมาเขาอันนี้นะครับมีลักษณะคล้ายคลึงกับกวางมากๆเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเจ้า Rusrin มันเป็นโอพอซัมไม่ใช่เหรอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางผู้พัฒนาเขาใส่เขาตรงนี้มาทำไมแถมยังมีเขาตรงทางด้านขานะไม่รู้ว่าจะเรียกเขาดีหรือเปล่าเออมันเป็นเหมือนกับกระดูกนะครับเพื่อนๆที่เพิ่มขึ้นมาตรงสองขาหน้านะครับซึ่งเวลาที่เราวิ่งหรือว่าเดินอยู่เนี่ยไอ้เขาสองอันนี้เนี่ยเพื่อนๆมันก็จะแกว่งตามแขนของเจ้า Rusrin ไปด้วยมันก็ดูแปลกดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆตรงนี้และที่สำคัญนะจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้า Rusrin เลยเนี่ยก็คือทางส่วนด้านหลังของเจ้า Rusrin นะครับถ้าจะมีเหมือนกับเอ่อเป็นมอสหรือว่าเป็นหญ้านะที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยดั้งเดิมแล้วนะครับมันจะมีสีเป็นสีส้มๆนะครับเหมือนกับใบไม้ผลิหรือว่าเป็นใบไม้ในช่วงกลางฤดูหนาวอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆและถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีเหมือนกับลูกตานะครับเพื่อนๆที่ซ่อนอยู่ตรงใบไม้ด้านหลังของเจ้า Rusrin ด้วยซึ่งต้องบอกตรงนี้นะครับเพื่อนๆว่าไอ้ดวงตาตรงนี้เนี่ยที่มีฝั่งละสามอันเนี่ยก็คือลักษณะเด่นอีกจุดหนึ่งของตัวพอซัมนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพอซัมเนี่ยมันจะแบกลูกๆของมันเอาไว้ที่ด้านหลังนะครับทำให้เจ้า Rusrin เนี่ยมีเหมือนกับเป็นดวงตานะที่อยู่ทางด้านหลังของมันนั่นเองซึ่งดวงตานี้เนี่ยก็ประมาณว่าแบบเจ้า Rusrin เนี่ยกำลังแบกลูกๆของมันเอาไว้บริเวณด้านหลังนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เหมือนกับมีดวงตาเพิ่มขึ้นมาฝั่งละสามอันก็เท่ากับว่าเจ้า Rusrin เนี่ยกำลังแบกลูกๆของมันอยู่ทั้งหมดหกตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะก็เป็นเหมือนกับจุดเด่นหรือว่าลักษณะที่ทำให้เราเนี่ย นึกถึงตัวพอซัมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะและก็ทำให้เจ้า Rusrin เนี่ยแสดงถึงความเป็นตัวพอซัมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในร่างตัวเต็มวัยนี้นะเจ้า Rusrin เนี่ยจะมีค่า เอช พี นะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แต้มนะถามว่าเยอะไหมต้องบอกว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวแต่ว่าเจ้า Rusrin เนี่ยมันเป็น creature ที่สามารถทน damage ได้ดีกว่าที่เพื่อนๆคิดอย่างแน่นอนนะบางคนอาจจะคิดว่าเลือดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยเคนดิวหรือว่า creature ที่แบบมีขนาดตัวใหญ่ๆเนี่ยกัดหรือว่าตีไม่กี่ทีเนี่ยก็น่าจะตุยแล้วใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะคิดผิดอย่างแน่นอนเพราะว่าเจ้า Rusrin นะครับเป็น creature ที่มีความสามารถที่สามารถป้องกันตัวเองและก็ทนทาน damage ได้เยอะมากพอสมควรนั่นเองซึ่งจะมีความสามารถอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเริ่มจากความสามารถประเภท Passive Effect ของเจ้า Rusrin กันก่อนละกันนะครับโดยความสามารถแรกคือความสามารถ Climber นะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Rusrin นะสามารถที่จะไต่กำแพงต่างๆในโซนาเรียได้แบบสบายมากๆเลยความสามารถนี้นะเราสามารถเดินไปที่กำแพงชันๆหรือว่าสูงๆได้นะครับเพื่อนๆและเจ้า Rusrin เนี่ยมันก็จะทำการไต่กำแพงไปได้เองแบบอัตโนมัติหรือว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่เกาะกำแพงจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้ความสามารถจัมป์หรือว่ากระโดดใส่กำแพงตรงนั้นนะเจ้า Rusrin เนี่ยมันก็จะทำการเกาะกำแพงแบบอัตโนมัติเลยนะครับและเราก็สามารถปีนป่ายหรือว่าเดินไปตามกำแพงเหล่านั้นเนี่ยได้แบบส สบายๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องใช้ stamina ด้วยนะ ความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Frosty นะครับซึ่งในฤดู Winter หรือว่าฤดู Famine นะ เจ้า Rusrin เนี่ยจะได้รับ buff พิเศษก็คือเจ้า Rusrin นะจะหิวและก็กระหายน้ำช้าลงแถมยังได้รับ buff ในการฟื้นฟูค่า stamina เนี่ยที่เพิ่มขึ้นเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆความสามารถที่ สาม คือความสามารถ Iron Stomach หรือว่าความสามารถในการกินซากสัตว์นั่นเอง ความสามารถนี้นะจะทำให้เจ้า Rusrin เนี่ยสามารถที่จะกินเนื้อเน่านะ หรือว่าซากสัตว์ได้แบบไม่ติดสถานะใด ๆ หรือว่าไม่เกิดผลเสียใดๆกับร่างกายของเจ้า Rusrin เลยนะครับ ต่อมาเป็นความสามารถ Block Burn อันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของเจ้า Rusrin ละกัน เพราะว่าบนร่างกายของเจ้า Rusrin เนี่ยมันเต็มไปด้วยหญ้าและก็มอสใช่ไหมครับทำให้เจ้า Rusrin เนี่ยค่อนข้างที่จะ sensitive หรือว่าแพ้ไฟเอามากๆเลย ซึ่งเจ้า Rusrin นะจะมีโอกาสติดสถานะ burn หรือว่าสถานะติดไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ ต่อไปเป็นความสามารถ Sticky Fur นะ ความสามารถนี้เป็นความสามารถในการป้องกันตัวเอง ซึ่งหากว่ามีนักล่าหรือว่าศัตรูตัวไหนที่มาโจมตีใส่เจ้า Rusrin นะครับ ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยก็จะติดสถานะ Sticky Fur ซึ่งสถานะนี้เนี่ยจะทำให้นักล่าตัวนั้นๆเนี่ยโจมตีได้ช้าลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเป็นความสามารถ Block Poison หรือว่าต้านทานสถานะติดพิษนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่า Rusrin เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ Poison หรือว่าสถานะติดพิษเลยนะครับ ต่อไปเป็นความสามารถ Brood Watcher นะครับหรือว่าความสามารถในการดูแลรังของผู้เล่นคนอื่นนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราวางไข่หรือว่าสร้างรังขึ้นมาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องนอนกกไข่หรือว่านอนแบบสร้างไข่ตรงนั้นขึ้นมาก่อนใช่ไหมคนอื่นเนี่ยจะไม่สามารถมากกไข่ให้เราได้ แต่ว่าสำหรับเจ้า Rusrin นะครับสามารถที่จะไปนอนกกไข่ให้กับ creature ตัวอื่นได้ หรือว่าบางคนเนี่ยเล่นกัน สอง คนนะเพื่อนๆเล่นเป็นคู่ใช่ไหมเพศผู้คนหนึ่งเพศเมียคนหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อนๆปกติแล้วเนี่ยเพศเมียต้องเป็นคนกกไข่ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ย Rusrin นะครับสามารถใช้เพศผู้นะครับมากกไข่แทนเพศเมียก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆอ่ะประมาณนี้ต่อไปเป็นความสามารถ Disease Attack นะเพื่อนๆซึ่งปกติแล้วความสามารถนี้เนี่ยจะเป็นความสามารถในการโจมตีเพื่อทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเชื้อใช่ไหมแต่สำหรับเจ้า Rusrin นะครับจะเป็นการฟื้นฟูหรือว่าเป็นทางด้านบวกมากกว่านะซึ่งเป้าหมายนะที่โดนเจ้า Rusrin เนี่ยกัดเข้าไปนะครับเพื่อนๆเป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูหรือว่ารักษาสถานะ Disease อยู่ที่ หก แต้มต่อการกัดหนึ่งครั้ง สมมุติว่าเพื่อนของเราเนี่ยนะครับติดสถานะ Disease หรือว่าสถานะติดเชื้ออยู่ใช่ไหมเราสามารถเอาเจ้า Rusrin เนี่ยไปกัดเพื่อนของเรานะครับเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนเนี่ยได้รับการฟื้นฟูสถานะ Disease ได้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้แต่ว่าเพื่อนก็ยังคงโดน damage อยู่นะฮะประมาณนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างก็คือโดน damage แต่ว่าได้รับการฟื้นฟูสถานะ Disease นั่นเอง ต่อไปเป็นความสามารถ Block Bleed หรือว่าต้านทานสถานะ Bleed นะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ความสามารถ Throw Charge นะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเวลาที่เจ้า Rusrin กำลังวิ่งอยู่นะมันจะมีหลอด ชาร์จขึ้นมาใช่ไหมซึ่งหากว่ามีเป้าหมายที่มาโดนเจ้า Rusrin พุ่งชนเข้าไปเนี่ยเป้าหมายเหล่านั้นนะครับจะกระเด็นออกไปไกลมากๆเลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เป็นเหมือนกับการชุนนั่นเองนะประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นความสามารถ Block Disease หรือว่าต้านทานสถานะ Disease หรือว่าสถานะติดเชื้อนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายก็คือความสามารถ Guilt นะครับความสามารถนี้เนี่ยอธิบายง่ายๆ ก็คือเวลาที่มี creature ตัวอื่นโจมตีใส่เราเข้ามานะครับแทนที่เราจะโดน damage แบบเต็มๆเนี่ยเจ้าความสามารถกิวเนี่ยจะช่วยมา block damage ให้กับเจ้า Rusrin นั่นเองอย่างเช่นสมมุติว่าเคนดิลเนี่ยโจมตีใส่เจ้า Rusrin มาด้วย damage หกร้อยแต้มนะครับแต่ว่าติดสถานะกิวนะครับเจ้า Rusrin เนี่ยก็จะได้รับ damage จากการโจมตีตรงนั้นเนี่ยอาจจะแค่ สองร้อย หรือว่า หนึ่งร้อย แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่ามันเป็นการ block damage ที่แบบโกงมากๆเลยจริงๆนะนี่ก็คือเหตุผลที่ผมบอกว่าถึงแม้ว่าเจ้า Rusrin เนี่ยมันมีค่า เอช พี อยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย แต้มก็จริงแต่ว่าด้วยความสามารถกิวอันนี้นะครับทำให้เจ้า Rusrin เนี่ยสามารถที่จะทน damage ได้แบบเยอะมหาศาลมากๆเลยทีเดียวใครที่แบบว่าคิดว่าเจ้า Rusrin จะโดนกัดไม่กี่ครั้งแล้วก็ตุยไปเลยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าความสามารถกิวอันนี้นะครับต่อไปเป็นความสามารถ Active Ability หรือว่าความสามารถในการกดใช้นะครับความสามารถแรกคือความสามารถ Egg Stealer หรือว่าความสามารถในการขโมยไข่นะครับความสามารถที่สองคือความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการวิ่งเร็วแบบพิเศษความสามารถที่สามคือความสามารถ Burrower หรือว่าความสามารถในการสร้างโพรงนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถสร้างโพรงได้สูงสุดสองโพรงนะแล้วก็ความสามารถจัมป์หรือว่าความสามารถในการกระโดดนะครับและสุดท้ายก็คือความสามารถ Invisibility หรือว่าความสามารถในการพรางตัวนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Rusrin เนี่ยสามารถกดใช้และก็ทำการพรางตัวได้แบบสบายมากๆเลยซึ่งความสามารถนี้จะยกเลิกอัตโนมัติก็ตอนที่เจ้า Rusrin เนี่ยทำการวิ่งหรือว่าโจมตีเป้าหมายนะหรือว่าทำการกดใช้ความสามารถ Invisibility อีกครั้งเนี่ยก็จะเป็นการยกเลิกความสามารถ Invisibility อันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Rusrin หรือว่าเจ้าพอซัมแห่งโซนาเรียตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็น creature ที่มีรูปร่างรูปลักษณ์นะครับที่น่ารักนะเพื่อนๆแต่ก็ถือว่าเป็น creature ที่เล่นได้ง่าย และก็เล่นสนุกอีกหนึ่งตัวกันเลยทีเดียวนะและที่สำคัญก็คือเจ้า Rusrin เนี่ยสามารถได้รับได้เฉพาะในช่วงเดือนมกราคมเท่านั้นนะใครที่แบบว่ารับเจ้า Rusrin หรือว่าทำภารกิจไม่ทันในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องไปรับเจ้า Rusrin อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าเลยก็ว่าได้นะดังนั้นใครที่ชื่นชอบเจ้า creature ตัวนี้ก็อย่าลืมไปทำภารกิจกันด้วยนะครับหรือว่าใครที่คิดว่าที่จะทำภารกิจหรือว่าจะทำภารกิจไม่ทันจริงๆเนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Rusrin ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X กันได้ทางเรามีเจ้า Rusrin พร้อมจำหน่ายตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ละกันสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ลองเล่นเจ้า Rusrin มาแล้วนะครับเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า creature ตัวนี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับผมเนี่ยจากที่ลองเล่นมาคร่าวๆบ้างแล้วก็ถือว่าเป็น creature ที่เอ่อเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะแล้วก็ถือว่าเป็น creature ที่มีคอนเทนต์ให้ทำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าด้วยความที่มันเล่นง่ายเนี่ยทำให้เรานะมีเวลาในการทำนู่นทำนี่ทำนั่นภายในเกมเนี่ยเยอะมากๆเลยหรือว่าใครที่แบบจะเอาไปลองทำภารกิจหรือว่าเล่นอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็สะดวกด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเจ้า Rusrin เนี่ยมันมีความสามารถ Burrower ซึ่งความสามารถนี้ทำให้เจ้า Rusrin เนี่ยสามารถเคลื่อนที่จากระยะไกลได้เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียวนะแบบมุดโพรงไปแบบจากตรงนี้ไปโผล่อีกทวีปหนึ่งเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันยิ่งในช่วงนี้แบบว่าเราต้องเร่งทำ Winter Event ใช่ไหมครับเพื่อนๆบางทีเนี่ยเราต้องไปส่งของขวัญไกลๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างโพรงไว้ตรงที่ของขวัญจุดหนึ่งแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือแบบตามต้นคริสต์มาสทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บของขวัญแล้วก็มุดโพรงนะครับแล้วก็ไปที่ รถเลื่อนซานต้าได้ทันทีเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆเป็น creature ที่แบบว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายวิธีมากๆเลยใครที่จะเอาไปเล่นชิวๆอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น creature กินง่ายอยู่ง่ายนะกินเนื้อก็ได้กินพืชก็ได้นะครับและที่สำคัญก็คือกินซากสัตว์ได้ด้วยทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปล่าเหยื่อเองเลยนะครับเพื่อนๆอะไรที่สำคัญเลยเนี่ยอันนี้ผมชอบมากๆเลยก็คือรูปร่างหน้าตาที่น่ารักของมันนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ละกันนะยังไงลองไปเล่นกันดูละกันนะครับสำหรับเจ้า creature ตัวนี้สำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าหากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ